ฟกเข้าไปในที่ตัวราตัวแมลงเนี่ยมันก็จะไปโตในแมลงทำให้แมลงตายนะครับ
บิวเวอเรียเหรอ
บิวาเรียนะครับแล้วก็คือการฆ่าของมันเนี่ยมันมีความจำเพาะอยู่เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเชื้อนี้จะฆ่าได้ทุกแมลงเนาะมันขึ้นอยู่กับช่องความจำเพาะของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่จำเป็นต้องมีการศึกษาวิจัยนะครับแล้วก็สร้างองค์ความรู้แล้วก็เอาองค์ความรู้มาแพ็กเกจเป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมนะครับแล้วก็เอามาขยายผลให้มันเกิดการใช้ประโยชน์จริงนะครับก็ในเรื่องของการใช้ประโยชน์เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับชีวภัณฑ์เนี่ยเป็นการใช้ประโยชน์หนึ่งด้านของการใช้จุลินทรีย์ทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยเรื่องการใช้ประโยชน์ในการหมักอาหารอุตสาหกรรมอาหารหรือว่าในเรื่องของการบำบัดน้ำ นะครับอันนี้ก็เป็นที่ใช้กับพืชเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าการใช้ของพวกนี้เนื่องจากว่ามันมีความจำเพาะมันก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่ากับการใช้สารเคมีนะครับแต่มันมีความปลอดภัยมากกว่า และข้อสำคัญคือว่ามันเป็นมิตรต่อคนใช้และสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราดูจากผลการศึกษาเขาเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบว่าเมื่อใช้ตัวชีวภัณฑ์เนาะในการ ดูแลรักษา สวนเนี่ยออกมาผลผลิตมันก็ไม่ต่างนะครับคุณภาพของ ตัวผลผลิตที่ได้ตัวทุเรียนที่ได้เนี่ยมันก็ไม่แตกต่างนะครับไม่แตกต่างคือดีเทียบเท่ากับใช้สารเคมีนะครับในขณะที่ต้นทุนมันจะได้ถูกลงนะครับแล้วโรคบางโรคเนี่ยมันก็ไม่สามารถ คือมันก็แก้ไขปัญหาการตกค้างของสารเคมีการสะสมหรือการทำลายดินนะครับเพราะหลายๆอย่าง เกษตรกรที่จังหวัดระยองที่มาทำการทดลองด้วยเนี่ยชัดเจนเลยครับเขาบอกว่ามันไม่มีทางอื่นที่จะแก้ไขได้แล้วอ่ะ มีอย่างเดียวก็คือว่าถ้ามันเป็นอีกหน่อยคือถ้ามันทรุดโทรมากๆก็ตัดทิ้ง เขาก็เอาฟาร์มนั้นมาให้ทดลองเอาสวนนั้นมาให้สวนนั้นมาให้ทดลองปรากฏว่าผลผลิตมันไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ค่อยแตกต่างแต่สิ่งที่ดีคือไม่ตายทุเรียนไม่ตายนะครับ